สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน เข้าสู่งานชื่นชมยินดี ด้วยไมตรีและขอบคุณ สู่ 50 ปี แห่งการอุทิศเพื่อสังคม ประจำปี 2556 ค่ะ ที่จบลงไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ คือ Presentation ชุด ร่วมจุดประกายพลังความดี สู่ชุมชนชาวมหาวิทยาลัยขอนแก่นก้าวสู่ 50 ปี แห่งการอุทิศเพื่อสังคมค่ะ โดยการจัดงานในวันนี้นะคะ มหาวิทยาลัยขอนแก่นได้มีการถ่ายทอดสดบรรยากาศการจัดงาน ผ่านทาง kkuchannel.com และถ่ายทอดเสียงผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยขอนแก่น FM 103 MHz ค่ะ แขกท่านผู้มีเกียรติคะ มหาวิทยาลัยขอนแก่นมีความภาคภูมิใจในการจัดงานในครั้งนี้ โดยมีจุดประสงค์เพื่อเชิดชูเกียรติบุคลากรมหาวิทยาลัยขอนแก่น ที่ได้ทำคุณประโยชน์ต่อองค์กรและสังคม และร่วมแสดงความยินดี แก่บุคลากรที่สำเร็จการศึกษาระดับดุษฎีบัณฑิตค่ะ โดยการจัดงานในครั้งนี้นะคะ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ท่านหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดขอนแก่น พี่น้องผู้นำชุมชนที่อยู่ใกล้เคียงมหาวิทยาลัยขอนแก่น ผู้บริหารและบุคลากรของมหาวิทยาลัยขอนแก่นทุกท่าน ที่ได้ให้เกียรติเดินทางมาร่วมงานในวันนี้อย่างคับคั่งค่ะ และในลำดับแรกนี้นะคะ ดิฉันขอเรียนเชิญท่านรองศาสตราจารย์ดร.พิษณุ อุตตมเวทิน รองอธิการบดีฝ่ายบริหารทรัพยากรมนุษย์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ให้เกียรติขึ้นบนเวทีเพื่อกล่าวรายงานค่ะ
เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ท่านสมศักดิ์สุวรรณสุจริต ท่านผู้บัญชาการมณฑลที่ 23 พลตรีพัฒนพล รักษานคร ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ท่านพงศักดิ์ตั้งวานิชพงศ์ ท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่น ท่านรองศาสตราจารย์กิตติชัยไตรรัตนสิริชัย ท่านผู้บริหาร ท่านผู้เข้ารับรางวัลและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ตามที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น ได้แต่งตั้งคณะกรรมการ ผู้ทรงคุณวุฒิสรรหากลั่นกรอง และคัดเลือกบุคลากรสายผู้สอนและสายสนับสนุน ให้เป็นผู้ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติบุคลากรมหาวิทยาลัยขอนแก่น ประจำปี 2556 เพื่อยกย่องสนับสนุนส่งเสริมสร้างขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงานให้กับบุคลากรผู้มีผลงาน ปฏิบัติงานดีเด่นเป็นแบบอย่างที่ดี และเพื่อประกาศยกย่องเชิดชูเกียรติ พร้อมเรียนเชิญเข้ารับมอบรางวัลในงานชื่นชมยินดีด้วยไมตรีและขอบคุณ ประจำปีพุทธศักราช 2556 ในวันที่ 13 พฤศจิกายน บัดนี้การคัดเลือกได้ดำเนินการเสร็จ สิ้นเรียบร้อยโดยสมบูรณ์ และมีผู้มีเกียรติในสาขาต่างๆได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติดังนี้ 1. รางวัลเชิดชูเกียรติสำหรับผู้ดำรงตำแหน่งคณบดีหรือเทียบเท่า 5 ท่าน 2. รางวัลเชิดชูเกียรติสำหรับผู้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการหรือเทียบเท่า 1 ท่าน 3. รางวัลเชิดชูเกียรติสำหรับบุคลากรสายผู้สอน 11 ท่าน 4. รางวัลเชิดชูเกียรติสำหรับบุคลากรสายสนับสนุน 21 ท่าน 5. รางวัลเชิดชูเกียรติบุคลากรและหน่วยงานด้านการวิจัย 26 รางวัล 6. รางวัลเชิดชูเกียรติผู้ได้รับรางวัลจากหน่วยงานภายนอกและระดับชาตินานาชาติจำนวน 51 ท่าน 7. รางวัลเชิดชูเกียรติสำหรับผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก 32 ท่าน 8. รางวัลสีหมอดินแดง 2 ท่าน 7. รางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่น 3 ท่าน ตลอดจนบุคลากรภายในและภายนอกที่รับรางวัลประกวด Ethics Short Film จากการแข่งขันจำนวน 4 ราย บัดนี้ได้เวลา ที่เหมาะสมแล้วกับผมขอกราบเรียนเชิญ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดและท่านอธิการบดีกล่าวแสดงความชื่นชมยินดี กับผู้ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติในวันนี้ขอเรียนเชิญครับ
ขอบพระคุณท่านรองศาสตราจารย์ดรพิษณุอุตตมเวทินค่ะในลำดับต่อไปดิฉันขอกราบเรียนเชิญท่านรองศาสตราจารย์ดรกิติชัยไตรรัตนสิริชัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นให้เกียรติขึ้นบนเวทีเพื่อกล่าวแสดงความยินดีต่อผู้ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติขอกราบเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น นายสมศักดิ์สุวรรณสุจริต ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น นายประเสริฐลือชาชนานนท์ ท่านผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 23 พลตรีภัทรพลรักษานคร ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4 พลตำรวจ ตรีอนุชัยเล็กบำรุง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ดร.พงศักดิ์ตั้งวณิชกพงศ์ นายกเทศมนตรีนครขอนแก่น ท่านธีรศักดิ์ทีคายุพันธ์ อธิบดีผู้พิพากษาภาค 4 ท่านประกรณ์สุวรรณพรหมา ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดขอนแก่น ท่านอนุสรณ์สมทิพย์ ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านและท่านผู้เข้ารับรางวัลในวันนี้ทุกท่านครับ ปีพุทธศักราช 2557 ที่กำลังจะมาถึงนี้ เป็นปีที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น ครบ 50 ปีแห่งการก่อตั้ง เป็น 50 ปีที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น ได้พิสูจน์บทบาท ของมหาวิทยาลัยแห่งการอุทิศเพื่อสังคม สมดังเจตนารมณ์แห่งการก่อตั้ง สนองตอบต่อกระแสพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงพระราชทานเมื่อครั้งเสด็จเปิดมหาวิทยาลัยขอนแก่น โดยมีความตอนหนึ่งว่า การตั้งมหาวิทยาลัยขอนแก่นเพิ่มขึ้นอีกแห่งหนึ่งนั้นเป็นคุณอย่างยิ่ง เพราะทำให้การศึกษาชั้นสูง ขยายออกไปถึงภูมิภาคที่สำคัญที่สุดส่วนหนึ่งของประเทศ ซึ่งต่อไปจะเป็นผลดีแก่การพัฒนายกฐานะความเป็นอยู่ของประชาชนในภูมิภาคนี้เป็นอย่างยิ่ง ความสำเร็จในการจัดตั้งมหาวิทยาลัยขอนแก่น จึงเป็นความสำเร็จที่ทุกคนควรจะยินดี และในวันนี้ นับเป็นวันสำคัญวันหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ของมหาวิทยาลัยขอนแก่น เป็นวันที่ชาวขอนแก่น ชาวมหาวิทยาลัยขอนแก่น จะได้ร่วมแสดงความชื่นชมยินดีและขอบคุณ ในความ ทุ่มเท มุ่งมั่น ทั้งกำลังกายกำลังใจ และกำลังความสามารถของท่าน ที่ขับเคลื่อนงานทุกมิติ ทั้งในด้านการผลิตบัณฑิต การวิจัย การบริการวิชาการ และการทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรม จนส่งผลสัมฤทธิ์ให้เรามีบัณฑิตที่มีคุณภาพ เป็นกำลังสำคัญของชาติ มีงานวิจัยที่ตอบโจทย์ของชุมชน และสังคม มีงานบริการวิชาการที่ยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน และมีผลงานสร้างสรรค์ในการทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรม ที่เป็นรูปธรรมมากมาย ในนามของชาวมหาวิทยาลัยขอนแก่น และชาวจังหวัดขอนแก่น กระผมขอน้อมรำลึกในความมุ่งมั่น ความทุ่มเทของทุกท่าน ที่เป็นแบบอย่างให้กับบุคลากรของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนำเอาไปปฏิบัติ ขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูง ที่ร่วมขับเคลื่อนมหาวิทยาลัยขอนแก่น จนมีการพัฒนาที่ดียิ่งขึ้นมาจนก้าวสู่ 50 ปีแห่งการก่อตั้ง และขออำนวยพรให้ทุกท่านประสบแต่ความสุข ความเจริญในหน้าที่การงาน มีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงตลอดไป ขอขอบพระคุณครับ
ขอบคุณท่านรองศาสตราจารย์ดร.กิติชัยไตรรัตนสิริชัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะในลำดับต่อไปดิฉันขอกราบเรียนเชิญท่านสมศักดิ์สุวรรณสุจริตผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นให้เกียรติขึ้นบนเวทีเพื่อกล่าวแสดงความยินดีต่อผู้ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ท่าน อธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นท่านรองศาสตราจารย์ดร.ศิริชัย ไตร รัตนศิริชัย ท่าน ผู้บัญชาการ มณฑลทหารบกที่ 23 ท่านพลตรีภัทรพลลักษณคร ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นท่านดร.พงศักดิ์ตั้งวณิชกพงศ์ ท่าน รองอธิการบดีท่านคณบดีท่านผู้บริหาร ของมหาวิทยาลัยคณาจารย์ แล้วก็ท่านผู้ที่ ได้รับรางวัลทรงเกียรติทุกท่านที่ได้มีการแสดง มุทิตาจิต ชื่นชมยินดีด้วยไมตรีและขอบคุณในวันนี้ทุกท่านครับผมมีความรู้สึกว่า เวลาผ่านไปเร็วมากนะครับเมื่อปีที่แล้ว ผมเพิ่งเดินทางมาปฏิบัติหน้าที่ที่ขอนแก่นได้ไม่นานก็ได้เข้ามาร่วมในงานชื่นชมยินดีนี้เมื่อปีที่แล้ว ผ่านไปเร็วมาก ก็เป็นอีกรอบปีหนึ่งเป็นปีที่สอง ที่ได้มาร่วมในกิจกรรมชื่นชมยินดี ปีนี้ผู้ที่สร้างผลงาน จนได้รับ รางวัลด้านต่างๆก็ไม่น้อยกว่าปีที่ผ่านมา น่าจะมากกว่าปีที่ผ่านมาด้วย เพราะฉะนั้น ในนามตัวแทนของทางส่วนราชการ ของจังหวัดขอนแก่นก็คงต้องขออนุญาตได้ร่วม แสดงความ ชื่นชมยินดี สำหรับความสำเร็จของคณาจารย์และก็บุคลากร ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นทุกท่านนะครับ ในขณะเดียวกันนอกจากชื่นชมยินดีแล้วก็คงต้องขอขอบคุณเพราะว่า ความสำเร็จของทุกท่านเมื่อเป็นภาพรวมแล้ว มันเป็นศักดิ์ศรี เป็นหน้าตาไม่ใช่ของมหาวิทยาลัยขอนแก่น เป็นศักดิ์ศรีเป็นหน้าตา เป็นความภาคภูมิใจของจังหวัดขอนแก่นทั้งจังหวัด เพราะว่าเราได้มีสถาบันการศึกษาณวันนี้ 50 ปีผมเป็น 50 ปีของวุฒิภาวะในทุกๆด้านนะมั้งครับ เป็น 50 ปีที่ของการ พิสูจน์ ศักยภาพ พิสูจน์ความมุ่งมั่นพิสูจน์ความทุ่มเท ในการปฏิบัติหน้าที่ ทั้งหน้าที่ประจำ และก็การรับใช้สังคม ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นของบุคลากร มหาวิทยาลัยขอนแก่นรุ่นแล้วรุ่นเล่าจนมาถึงรุ่นปัจจุบันนะครับ แล้วก็ความสำเร็จของแต่ละท่าน คงไม่ได้มา โดยโชคช่วย ไม่ได้มาโดย ง่ายๆมันเต็มไปด้วยความอุตสาหะ ความเพียรพยายามความทุ่มเท การใช้เวลา มากมายกว่าผลงานจะเป็นที่ประจักษ์ ผลงานจะเป็นที่ปรากฏ เพราะนอกจากแสดงความดีๆแล้วต้องขอบพระคุณ สำหรับความเสียสละความทุ่มเทจน ปรากฏผลสำเร็จและก็เป็นความภาคภูมิใจ ร่วมกันของ คนทั้งจังหวัดขอนแก่น แล้วก็คงต้อง ใช้ เวทีนี้อีกเช่นเดียวกันขอบคุณ มหาวิทยาลัยขอนแก่นบุคลากรของมหาวิทยาลัยขอนแก่นซึ่งน่าจะรวม ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านในวันนี้ด้วยนะครับที่ ในขวบปีที่ผ่านมา จังหวัดขอนแก่นหลายภาคส่วน ก็เป็นลูกค้ากลุ่มใหญ่อีกกลุ่มหนึ่งที่ใช้บริการของมหาวิทยาลัยของคณาจารย์ในมิติต่างๆมากมาย ก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับแล้วก็ขอ แสดงความชื่นชมยินดี สำหรับความสำเร็จของ คณาจารย์และบุคลากรทุกท่านไว้ณโอกาสนี้อีกครั้งครับขอบคุณครับ